สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม DarkHarpoon กับเกม Pokemon TCG Pocket กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมจะมารีวิว deck อะไรให้ทุกคนดูก็ไปรับชมกันได้เลยครับ จะมารีวิวในวันนี้คือ deck แบล็กกี เป็น deck control สายปั่นป่วนฝ่ายตรงข้าม เดี๋ยวเราไปรับชมการ์ดภายใน deck กันเลยครับ การ์ดใน deck จะประกอบไปด้วย Blacky อี เอ็กซ์ สองใบ Blacky ปกติ สองใบ darkrai อี เอ็กซ์ หนึ่งใบ Eevee สองใบ Eevee อี เอ็กซ์ สองใบ Pokeball สองใบ Eevee Bag สองใบ Dark Pendant หนึ่งใบ Professor Research สองใบ Sabrina Leaf Pokemon Center Ready และมาอย่างละหนึ่งใบครับ หลักของ deck นี้กันครับ เริ่มกันที่ Blacky Blacky ใช้หนึ่งจี้โจมตี สี่สิบ หน่วย และสกิลของเขาคือ เมื่อโจมตีใส่โปเกมอนที่เป็น basic โปเกมอน ฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถโจมตีกลับมาได้ ซึ่งเป็นสกิลที่ถือได้ว่าดีทีเดียว เพราะว่าในช่วงนี้จะเจอกับโปเกมอนที่เป็นร่าง basic หรือร่างที่ไม่มีการวิวัฒนาการเป็นหลักนะครับ ต่อไปเป็น Blacky อี เอ็กซ์ นะครับผม ใช้จี้สองหน่วยโจมตี แปดสิบ แล้วมีสกิลที่สามารถดึงฝ่ายตรงข้ามที่มี damage ขึ้นมาได้ครับผม เป็นสกิลที่เหมือนกับการ์ดไซรัสนั่นเองนะครับ จะทำให้เราสลัด เอ้ย จะทำให้เราประหยัดสล็อตการใส่การ์ดไซรัสได้นะครับ วิธีการเล่น deck นี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนไปตามสถานการณ์เลยครับ ถ้าเราสมมุติถ้าเราเจอโปเกมอนประเภท basic นะครับ เราก็จะเป็น Evo เป็น Blacky ธรรมดา เพื่อโจมตีเพื่อขัดฝ่ายตรงข้ามให้โจมตีสวนมาครับ หรือถ้าเราเจอโปเกมอนที่อาจจะมีหลายร่าง ก็อาจจะใช้ Blacky อี เอ็กซ์ เพื่อสร้าง damage มหาศาลในช่วงต้นเกมได้ครับผม เดี๋ยวเราไปรับชมตัวอย่างการเล่นเกมนี้กันเลยครับ เกมนี้เราได้เริ่มก่อนครับ เราลงอีบุยแล้วก่อนเลยครับ เขาเป็นเซโรอร่านะครับ แล้วก็โปเกบอล ตามด้วย Professor Research ครับ ก็จะลง Darkrai แล้วก็ Eevee อี เอ็กซ์ ทั้งสองตัวเลยครับ แล้วก็จบ turn ครับ เป็น Blacky X ที่ขึ้นมือเรามาทั้งสองใบ ผมคิดว่าเกมนี้ถ้ามี Blacky ธรรมดาจะได้เปรียบกว่า ในช่วงแรกนะครับ แต่ ก็ผมหวังให้ได้ Blacky อี เอ็กซ์ เฮ้ย Blacky ธรรมดาขึ้นมานะครับ น่าจะพอหยุดเซราโอล่าได้ เขามาเป็นไลโค อี เอ็กซ์ สองตัวครับ แล้วก็จั่วการ์ดสองใบครับ Professor Research โอเคครับ ไม่ขึ้นก็ ต้องเล่น Blacky เอ็กซ์ ก่อนครับ ก็ติดจี้ไว้ จบ turn ครับ เรายังทำอะไรไม่ได้ ก็แบ็กกี้ธรรมดามาแล้ว มาช้าไปนิดนึง ถ้ามาเร็วกว่านี้จะ ให้เราเล่นง่ายนี้ครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ก็ Evo เป็นแบ็กกี้ เอ็กซ์ ก็แบ็กกี้ธรรมดาครับ ที่ก็แบ็กกี้ เอ็กซ์ ครับ แล้วก็ ใช้ Eevee Black ครับ ใช้เอฟเฟกต์แรกครับ เพิ่ม damage มาสิบ เพื่อที่จะตีปิดเซราโอล่าตัวนี้ได้ครับผม เราเก็บแต้มแรกไปก่อนครับ ที่ผม อีโว ทั้งหมดเลย ผมต้องการเพิ่มเลือดของทั้งเบนซ์ของเราให้มีเลือดสูงไว้ก่อนครับ เพราะว่าไลโค อี เอ็กซ์ สามารถตีมาด้านหลังได้ครับ เขาอาจจะตีมาด้านหลังแล้วใช้ไซรัสได้ครับ เราต้องระวังเรื่องนี้ไว้ก่อน อืม ก็เดี๋ยวผมติดจี้กับแบ็กกี้ เอ็กซ์ ครับ เตรียมเล่นใน turn หน้า ก็ จบที่ด้วยแบล็กกี้ครับ เขาถอยไลโคไปข้างหลังนะครับ อ๋อ เขายังไม่ถอยฮะ อ่า เขาถอยแล้วครับ ผมจะเสียแบล็กกี้ อี เอ็กซ์ ตัวนี้ เดี๋ยวผมเอาตัวที่สองขึ้นมาตีนะครับ น่าจะปิดเกมนี้ได้ครับ จะใช้สกิลของเขา ของแบล็กกี้ อี เอ็กซ์ นะครับ ครับ เอาแบล็กกี้ เอ็กซ์ ขึ้นไปเลย ก็ติดจี้ครับ ใช้สกิลครับผม ดึงตัวที่เสียเลือดขึ้นมา โอเคครับ เราก็ชนะเกมนี้ไปครับ เกมนี้เราได้เริ่มที่หลังครับ ก็ ลงอีบุยไปครับ เจอเป็นไทป์นูกับ ซิวอรี่นะครับ ที่เราได้เริ่มที่หลังก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างดีนะครับ เขาจะไม่ได้ กลายร่างแล้วก็ตีใน turn ที่สี่ครับ damage ของเขาค่อนข้างจะ แรงในช่วง turn ที่ สองในการติดที่เขาติดจี้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราใช้โปเกบอล สองใบแล้วก็ตามด้วย Professor Research ครับ ก็ลง บุยครับ ตามด้วย Darkrai ติดจี้กับ บุยด้านหน้าครับ แล้วก็ โจมตีแล้วครับ เขาใช้ซาบีน่าครับ เดี๋ยว ผมเอา Darkrai ขึ้นไป เพราะว่าเรามีลีฟอยู่ในมือแล้วนะครับ เขาโจมตีครับ ทอยได้หัว สี่สิบ damage ครับ โอเคครับ จะลงอีบุยตัวหนึ่ง แล้วก็ อีโว อีบุยตัวที่มีจี้ครับ เป็น อีบุย อี เอ็กซ์ เอ้ย แบ็กกี้ อี เอ็กซ์ ครับ ก็ตัวนี้เป็น แบล็กกี้ด้วยครับ จีจี้กับ แบล็กกี้ อี เอ็กซ์ ครับ แล้วก็ใช้ลีฟครับ เอา Darkrai กลับลงไป เอาแบล็กกี้ขึ้นมา โจมตีด้วยแบล็กกี้ครับ แล้วก็ตัดท้ายมือตัวที่มีจี้ด้วยครับ เขาจะได้ไม่กลายร่างเป็น ซิลเวอรี่และตีได้ครับผม เขากลายร่างมาแล้วแต่เขายังตีไม่ได้นะครับ แต่เขาต้องกลายเพื่อ ไม่ให้ เขาตายเลยทีเดียวครับ แต่ เรามีวิธีครับ แล้วก็ติดจี้เฮดดักไนครับผม เราใช้ อี วี Back ครับ เพิ่ม damage ของ Blacky อีกสิบ โอเคครับ เราก็ชนะเกมนี้ไปครับ เกมนี้เราได้เริ่มที่หลังนะครับ ลงเป็น อี บุย ไปนะครับผม ตามด้วย Darkrai ครับ เขาเป็นโอโดริโดริกับซุยคุนนะครับ ค่อนข้างยุ่งยากเลยครับ เจอสองตัวนี้ อืม แบ็กกี้หรือแบ็กกี้เอ็กยังไม่ขึ้นนะครับ ก็ ต้องระวังเรื่องการลงโปเกมอน เจอซุยคุนต้องระวังเรื่องการลงโปเกมอนทุกครั้งนะครับ เดี๋ยวเราจะติดจี้ให้อีบุยครับ อ่า ยังไม่ใช้แล้วกัน ก็ใช้สกิลอีบุยครับ โอเคครับ เป็นแบ็กกี้ เขาได้ Rare Candy เร็วนะครับ รู้สึกผมอาจจะพลาดที่ไม่ใช้มานะครับ เพราะ เขาได้ Rare Candy ค่อนข้างเร็วเลยครับ เราตีไปที่ Darkrai นะ อืม ก็ อีโวเป็นแบล็กกี้ครับ ติดจี้ให้กับ Darkrai ครับผม แล้วก็โจมตีด้วยแบล็กกี้ครับ ถ้า turn หน้า เดี๋ยวผมจะติดจี้กับ Darkrai ทำ damage แล้วถ้าเขาเอาซุยคุนขึ้นมา เราจะได้เปรียบนะครับ เขาส่งซุยคุนตัวที่สองมาครับผม เขาใช้มาครับ อืม ขึ้นเป็นอย่างนี้ ก็ลุยตามแม่นครับ Darkrai เก็บโอโดริโรริไปก่อน แล้วเดี๋ยวดูว่าเขาจะส่งอะไรมานะครับ โอเคครับ เป็นซุยคุน ตัวที่มีซี่ ก็เดี๋ยวลงอีบุยเลยครับผม เพราะเราจะใช้แบ็กกี้ X เหมือนกัน ก็โจมตีด้วยแบ็กกี้ครับ ปิดให้เขาตีเราไม่ได้ครับ ก็เพิ่มเลือดนะครับ อย่างต่อเนื่องเลย ก็ตอดไปที่ Darkrai นะครับผมใช้ Professor Research ครับ ก็เดี๋ยวเราจะ Evo Blacky X ครับ อืม เขาว่าจะถอยซุยคุณตัวนี้แล้วเอาซุยคุณอีกตัวโจมตีได้นะครับ เดี๋ยวผมเตรียมแบ็กกี้ตัวนี้ไว้ก่อน แล้วก็โจมตีด้วยแบ็กกี้ครับ เขาเลือกจะเก็บ Darkrai ก่อนนะครับ อืม ก็ Darkrai ก็ สร้างความรำคาญให้เขาก็พอใช้ได้ครับ ก็เดี๋ยวเราเอา แบล็กกี้ เอ็กซ์ ขึ้นครับ ใช้โปเกบอลครับผม ผมจะยังไม่ลงการนะครับ อืม คำนวณ damage แล้ว อาจจะต้องระวังไซรัสนะครับ เดี๋ยวผมจะ heal แบล็กกี้ด้านหลังก่อนนะครับผม เราก็ใช้ skill ของ แบล็กกี้ครับ ดึงซุยคุนตัวที่มี damage ขึ้นมา แล้วก็ โจมตีไปก่อนครับ ซุยคุนตัวนี้เขาไม่มีจี้ครับ ถ้าเขาจะดึงกลับเขาต้องใช้ลีฟ แล้วเขาใช้ลีฟ แล้วเขาก็อาจจะใช้ไซรัส ที่อาจจะมีอีใบไม่ได้นะครับ โอเคครับ เขาก็ ไม่มีทางสู้แล้วเราก็ชนะเกมนี้ไปครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้และอยากติดตามช่องเราไปเรื่อยๆ ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ และถ้าอยากให้ผม Review Deck อะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ขอบคุณที่รับชมครับ